สาคร มึงซื้ออันโฟมล้างหน้าให้ลูกน้องมึงเด้อนี่เด้อ โอ๊ย ตายหนาวมึงเอ้ย หน้าบ่ล้าง สวัสดี สวีดัส สบายดีทุกคน ใส่โฟมล้างหน้า สิวมันจั่งสิลด เอ้า ขาตั้งกล้อง
แม่งัวนะ
<coughs> เอ้า กำลังเบิ่ง พัดปิดเลย
นึกว่าเพิ่นบ่ทันถ่ายอ่ะ
เรียบร้อยบ่นี่
ยัง ยังหนึ่งอยู่
เอ้า ตัวนี้ยังบ่ทันเรียบร้อยหรอวะนี่
ตัวนี้แล้ว แล้ว สุกแล้วตัวนี้
ตัวนี้ยังบ่ทันสุกเลยเนาะ
สุกแล้ว
ยังแต่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ทันแล้ว
เอาสีเหลืองนะคืออีหยัง
ใส่มัน
ใส่มันใส่หวาน พวกกลมๆเนี่ย พวกอันจีบๆเนี่ยใส่หมู
ที่มันเป็นสีเหลืองนี่เป็นแป้งแม่นบ่ สีเหลืองนี่
แป้ง
ผงสี
ผงกล้วย
เออ ผงกล้วย
เออ แม่ลูกอ่อนก็ได้ว่าเมืออยู่พุ้นแหละได้
ยัง
แล้วคืออีหยังใส่ในหม้อนี่นะ
น้ำเขาเฮ็ดไอติม น้ำกะทิ
อ๋อ
มาสัมภาษณ์อัน
วันหยังเกาะ
ตามล่าหาแสงบ่บอสมื้อแลงนะ
ฮะ
มาตามล่าหาแสงบ่มื้อแลง
เมื่อคืนนี่ก็มีบ่
มีหั่นแหละ
เขาเห็น เอ้า สามคืนเขาเห็น
โพดโพเนาะ แสงยังลอย
แสงยังพรชัย
แสงหยัง บ่
กระสือหรือผีโพงผีปอบ
ต้องถามผู้เห็น
บ่ ซิมอน แสงหยัง แสงหยัง
เป็นผีเลย
ระวังเด้อ
ซ้ำอันนี้นะมืด ซ้ำ 5-6 โมง
แล้วยังพิสูจน์ยังบ่ทันได้เลยบ่ว่าแสงหยังนะ บ่ เจ๊แหล่ผู้มีประสบการณ์เห็นแสงผีปอบนะ
บ่เคยเห็นผีปอบ
เว้าสู่ฟังดู
ก็บ่เห็นนำเขาเจ้าเนาะ
ขนาดบ่เห็นนางยังเอาไปฝัน
โอ้
ว่าผีปอบนะมันมาบอกนางว่ากูนี่เป็นปอบ
<laughs>
นางยังบ่ทันเห็นซ้ำเข้าฝันนาง
แม่นอีหลีนี่
คันไปเห็นนาง คันนางไปเห็นแฮงสิบ่
ประมาณว่านางเคยเจอเด้เลย บัดมันสื่อไปหานางได้นี่นะ
บอกว่าเป็นคนกวนอ่อนอยู่แล้วเด้
ย่านบอกสีมร พรชัยไปไล่แล้วย่านไปเข้าฝันแม่บอกอย่ามาไล่กูเด้อ กูนี่เป็นปอบ อย่ามาไล่ ไปเห็น
แต่มื้อนั้นข้อยก็บ่ได้คิดเด้ ข้อยคิดว่าใส่เมือมันเล่าให้ข้อยฟัง ข้อยกินเมือเขาบ่ได้เล่า ข้อยนอนแล้ว
มันมาบอกบ่ให้ความพรชัยไปไล่
เออ
ไปไล่บ่หรือว่าไปเบิ่งซื่อๆ
ไปไล่มัน
โอ้ย สุกก็บ่ได้ย้านบ่ สีมร พรชัย
ไปคบหมู่ ไปสองคนสิอยู่
เออ ไปคบหมู่สองคนสิอยู่หลายนะ
สองคนเขาก็แล่น
ไผจิตอ่อนนั่นอย่าเด้อ
ก็เป็นคนกวนอ่อน
แบบว่าย้าน แบบว่าย้านมันอยากฮ้ายเฮาหั่นเด้
เนาะ
อีหลีได๋
ย่านจะไปเบิ่ง
อย่า บ่ต้องอันนั้นดอก
มันก็ไปของมันเลยเนาะ
มันก็ไปของมัน
แสดงว่ามันฮู้แล้ว สูไปไล่มันนั่น มันจะมาเข้าอันความฝันเจ้แหล่ไว้แล้ว
เขามาถิ่มของเขาไว้บ่เนาะ หรือแนวใดเนาะ
เป็นปอบ
เออ สงสัยเขาเจ้ามาถิ่มของเขาไว้ แบบเขาเลี้ยงบ่กุ้มแล้วเขามาถิ่ม
สูไปเบิ่งดูในโพนกกคาลินะ
ค่ำมาแล้วมันออก
แบบว่าประมาณว่าคน
เขาว่ามันขึ้นนะฮะ
คนกำลังเฮ็ดกิน
ประมาณว่าคนถือของแบบนี้นะ เขามีวิธีแบบตัดขาดกันกับมันอยู่แล้วเด้เนาะ
ตะกี้สีมอนไปเลี้ยงงัวไปนั่งในเครือสตัน
แล้วมื้อ แล้วเห็นคู่มื้อคู่มื้อ
ถ้าเป็นของมัน มันอาจสิเป็นหวานนะ
แต่ว่าก็บ่ได้มีไผอยู่หรอกว่าแถวนั้นนะ เขาเจ้าบ่ได้อยู่นาบ่
บ่ได้อยู่นะ
อยู่บ่อนใด แถวใกล้ๆเถียงนะ
อยู่เถียงลงมา บางมื้อก็เทิงเถียงขึ้นไป
โพนกกคาลินะมันอยู่ใน
เทิงบ่อนโต้ง เทิงนาเฮือนเด้บ่
ที่เฮาเคยเว้ากันหั่นเด้ บ่แม่นอำมาลาเอาของไปถิ่มบ่
สงสัยอำมาลาเอาของไปถิ่ม
เอ้า เมื่อก่อนหั่นน่ะ สำนักนั่นสำนักนี่
เลี้ยงบ่กุ้มบ่
เออ
เลี้ยงบ่กุ้มก็เลยเอามันไปทิ้งเสีย
เอ้า กะเพ้อกะเพิง หลงๆลืมๆนี่ เอาไปถิ่ม ส่ำใดส่ำหนึ่งกะ
เขาเจ้าแถวบางที่กับบางคนเขาก็เอามาถิ่มแค่นั้นแหละ ก็หาเจ้า มันก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆของมัน ไปเบิ่งเด้อหัวหน้า
เอฟซีว่าอันสลอเห็นแสงอำมาลาอยู่บ้านหรือเปล่า เขาบอก
นางอยู่หน้าเวที นางไปเมื่อวานแต่เช้ายันซอดแจ้ง
นี่หมอนไปเอา เอานี่
มื้อเช้านี่นะ
เออ แก่ใส่หลังรถมารถไปก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ตอนไปแม่บอก
ลงเฮือนอย่างกะหง
กะมาดิจ้ะ
ลงอย่างกับหมา
อย่างกะหังเดี๋ยว
ขาไปมาอย่างงามบ่ ขามาหามา
ตอนมา
เมาบ่ เมาบ่ตอนมาเนาะ อ้าว ยังว่านางคือมาได้ ว่านางคือฟื้นได้
เมาบัดเมาอันนั้นได้ อย่าคือหยังนี่ ผมบัดอึ้งลึง
<laughs>
พัดไปเต้นรถแห่คือแต่ก็เต้นอันอิหยังก็
มาสคาร่า
มาสคาร่านะ ดำขึ้น ขนตากับพวกยาวเหี่ยวโลก
เขาก็จับแก่ลงน้ำคลองแล้วกันละ
ชาติเนาะ
ไปเห็นยืนอยู่ข้างทางถ่าเขา ไม่รู้เฮ้ยโลกเฮ้ยลุง
เมื่อคืนนี่พากันออกมาจากหั้นตี 1 ตี 1 กว่าๆ แล้วก็แยกกัน นางก็ไปอันต่อ ไปต่อนำเขาเจ้า
คนหลายบ่
โอ้ย คนน่ะมันบ่หนาวเด้
แต่ว่าเว้าพื้นนั้น เว้าพื้นแสงนี่ยังบ่ทันมีผู้ใดเข้าไปใกล้เลยแม่นบ่
เด้ เขาไปใกล้
ไปใกล้ๆ มันดับ
เขาเอาไปใกล้ แต่นี่ไปฮอดห้องน้ำ
ป๊าด
ใกล้แฮง
ปานนั้น เป็นจั่งใดซีมอน
เป็นไงพระชัย
คือแค่นี้หน่อยนี่นะ ก็บูดเลย
เออ คันพวกนั้นน่ะมันสิเป็นหวัด
เพราะมันขึ้นสูงกว่าบักใหญ่
บ่แม่นอันแสงผีปอบดอก ของเขาแล้ว เขามาถิ่ม
แล้วมันน่ะพวกเป็นแต่หน้า
เพราะเขาเข้าไปใกล้อีกมันก็ลอยหนีอันนี้
ลงมาเบิ่งนี่นะ น่ะ ขึ้นอีกเลยนะ ไม่ใช่ชู
มันขึ้นนะ มันขึ้นใหญ่ส่ำใดซีมอน
ใหญ่ส่ำใดครับ
ส่ำไผของหมูอ่อย
ส่ำไผ
ป๊าด
ส่ำดอกไฟ
คันสิว่ามาส่ำเขาปั่นให้เนาะ มันขึ้นนะ มันสิเป็น
แต่มันเฮืองอันเด้
เออ มัน
บ่ฮุ่งนะได้ กูเลียวลุกไปแต่เที่ยงนี่ ตี 4 นะ ลุก กูลุกมาน่ะ
ตี 4 ยายนี่ยังลุกมาเบิ่ง
อยู่ มันอยู่หม่องเก่าน่ะ
มื้อนั้นนะ ข่อยมาแต่งานอันบุญบ้านอัน
มันอยู่แต่แถวละแวกนั้น
มันอยู่ละแวก
แบบถิ่มมันอยู่ไสมันก็อยู่หั่นแหละ บัดมันแบบมันก็จะหาผู้เจ้านั่นแหละ
บ่ มันก็บ่ได้กินดอก
มันออก
มันก็บ่ได้กิน
นี่ไปไล่มัน ไล่มัน มันก็ไปเลย
มาแต่บุญมื้อนั้นเห็นแสงตกลงมาแต่เทิงฟ้าสีเขียว สีเขียวมรกต วูด ราวส่ำแขนนี่แหละ วูดลงมา ดาวยังคือมาใหญ่กระดอแท้
ดาวอังคาร
ชีวันก็เห็น
โอ้
คันเจ้าเห็น คันเจ้าเห็นหัวหวาน เจ้าก็ไปไงเอาไม้
ถ้าแม่นเบิ่งใกล้ๆนี่คือสิแม่นมักง่ายนะ
แล้วเราก็ไปเสียบใส่
มีวิธีอยู่ที่แบบว่าเฮาสิไปหาน่ะ
ไปกลางเว็นก็อาจ คันมันเป็นของมันก็สิมีแต่พวกหวานพวก คันเขาบ่ปลูกไว้ บางคนเขาก็สิถมไว้
ไปขุดหาเบิ่งในหัวโพน
อยู่ในที่ของเฮาบ่
ง่ายส่วนลงลง
มาสะคอน บ่แม่นที่ของเฮาติ
มันใกล้ๆกันแล้ว มันอยู่ที่ของเขา
อ๋อ คันบ่แม่นที่ของเฮาก็บ่เป็นหยังดอก คันที่ของเฮานี่เฮาแบบเนาะ จักดีบ่ดีให้เด้ มันมาแบบนั้นก็ได้ คันที่ของเฮาก็ไปเซิญมันออก บ่ให้มันอยู่แล้วบ่แม่นของของเฮาเนาะ
เนี่ยเขาจะเอามาถิ่มมานี่
วันนั้นเลยว่าชวนกันไปเยี่ยงแตะๆเนาะ เอาแต่ปอกๆเงยขึ้นไป
<laughs> หอยใส่อยู่บ่
ใส่เอามือมาแตะออกมาแดงๆ
โอ้ย มาแต่ตีปอกๆนะเรียกขึ้นมาเฮ็ดจังได้
ถามมันลงมา
แท้ก็จักมันอยู่แต่เฮิงแล้วมันจักบ่ได้สังเกต
เนาะ
พอไปใกล้มันก็ดับไฟ
บ่ คันว่าอยู่เต็งเฮิงเป็นยามหน้าหั่นเด้ ก็ต้องเห็นแหละพวกมันลง
คันผู้บ่เยี่ยงนกก็บ่เห็นหรอก
บ่นะ เห็นวังนึงนี่แหละ แต่ช่วงมันเข้าไปเยื่องดูๆเด้ มันสิมีหยัง
เออ แม่น
เจ้าเงิน
แต่ยังบ่ทันมีผู้ใดถ่ายคลิปติดจักคนบ่
ก็ลงไปมันสิมี ถ้ามีมันก็เห็น
มันอยู่ในป่าพู้น อันแนมไปมันก็ฮู้แบบเห็นพอลางๆ มันก็แวบไปแวบมาแม่นครับ มันบ่ได้อยู่ในท่งนาเนาะ คันมันอยู่ท่งนามันแปน เฮาซูมไปยังว่าเห็น
เออ อันนี้มัน
อันนั้นมันอยู่ในป่า
มันลอยไปลอยมาอยู่หั่นจังซี่
อยู่แถวป่า
ไปถ่ายนะ ระวังกล้องแตกเด้อ
ฮะ
ระวังกล้องแตก
บ่
แต่ถ่ายติดอยู่เด้
ถ้าสิไปอันใกล้มัน มันดับไฟ
มันดับแล้วก็ไป
อันนี้ออยมันลงกับชุมเฮาไง มาลงวันมาลงเขาติด
มันก็ฮู้ว่ามันไป มันก็ไป
คนไปเยื้องอะมันก็เห็น มันก็ไปแล้ว
เออ
มันก็เห็น
ของเขาเจ้า
ปิดไฟหยัง
เป็นพระเป็นหวานเป็นอิหยังหั่นแหละ
เออ แต่เขาถิ่ม
ส่วนมากสิหวานเด้อ
บางทีก็พระไม้พระหยัง
กระสือน่ะมันก็ไปหากินของมันแหละนะ อันนี้ว่าแต่มืดมาแล้วมันออกโลด
พระก็เป็นแสงได้
มันพระมึงเหี่ยนะบ่ มันตามหาเจ้าของ
หว่านเฮานี่นะ ขนาดบ่ได้อันโกน 3 ปีนี่มันยังออกแสงเลยหว่าน
พวกหว่านไผ่
มา
ออกแสง
หว่านไผ่นะ
หว่านไผ่พวกหว่านหยังคือกัน ความหมายคือมัน
ก็บ่แม่นผีดอก ก็แบบ
มันบ่ขุดจักเทื่อ บ่เห็นหยัง
มาแล้ว
มา
แล้ว ลงพระเต่าไอ้มอน
ลงพระเต่า
เหี่ยนี่น้องน่ะ
มันแค่นั้นนะ มึงก็บอกอ้ายเตี้ยไปเอาในแม่ มันหาผู้เจ้าอยู่
มันก็ย่าน
มันก็ขึ้นมาแต่น้ำ ทางขี้ตมอยู่ในน้ำ
น่าสิเป็นพวกพระพวกหว่านหั่นแหละ เขาถิ่มหั่นน่ะ
บ่ แต่หลายปีก่อนเขาแม่เมยคือไปนอนอยู่เถียงพุ่นน่ะ ก็เขาเห็นประจำ ค่ำมาแล้วมันออกตามคันนาน่ะ มันลอยไปลอยมา แต่ว่ามันเป็นหว่านน่ะนะ
อันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นหว่าน แต่ว่ามันขึ้นแต่หม่องเก่าเลย
แม่น เขาว่าอยู่ในป่าแล้วเขาถิ่มในป่า บางทีกับพวกพม่าแบบนี้ไปหาลากมาเด้ บ่จักแนวใช้หั้นนะ ไปเจอสร้อยเจอหยังเข้ามาแบบนี้ก็มาถิ่ม มันก็มีหลายเหตุการณ์ บางคนก็เลี้ยงบ่กุ้ม เลี้ยงบ่กุ้มแล้วมันก็ออกปาก
พวกเฮียนมนต์
มันมีได้พี่น้องเอ้ย แบบพวกเล่นของ
เออ คุมื้อนี้แฮงคือเขาเจ้าเฮียนมนต์หลาย พวกเล่นของคุมื้อนี้ พวกคนรวยแฮงคือแท้เนาะ
เนาะ
โอ้ย ของเขาเจ้านี่เพียบ
ถือของซักใส่โตอีกพ่อ
เออ ของซักใส่โต ส่วนมากพวกของซักใส่โตกับพวกเลี้ยงบ่กุ้มอิหยังมา
มนต์สวดแก่นะ
คะแนนคือชนวน
เฮ็ดชนวน
โอ้ย มันได้แล้วบ่เรียก
นึ่งซาลาเปา
10
โอ้
15
15 ส่วนส่วนนะ
<coughs>
อันนี้ไส้หมู
ตัวสีเหลืองได้ใส่หยังซะ
ไส้มันม่วง แล้วก็มีไส้เค็ม
บ่ฮ้อนบ่ อลิสอยู่ในนะ
ฮ้อนอยู่ แต่ก็
มันบ่ฮ้อนปานใดดอก มันมีเพดาน
แหม แดดแหมจนว่าไมเกรนขึ้น
มันได้แดดนะ โอ้ย เฮิงแล้วบ่ได้ตากแดดให้ได้ ปรากฏว่าพ้อแดดแด่ จะคือบ่เคยพ้อจักเทื่อ
เป็นแวมไพร์บ่ อยู่แต่ในฮู เอลี่ม่วนอยู่เมื่อคืนนี่นะ มันลำนะ ม่วนอยู่
ม่วน มาม่วนบ้านท้าย
มาม่วนบ้านท้าย
บ่ว่าเลยเนาะ เขาโศกเนาะ เอ้า
แต่หัวแลง เอ้า บ่รอด
สูทสีเขียวน่ะนางเอกบ่นั่นนะ ผู้หญิงมีผู้เดียวนะ ปกติมีดวงดาวน้อยบ่แม่นบ่
อิหยังเบิด
มันมีแต่ผู้ชายน่ะหลาย
บ่ บ่ดวงน่ะมีผู้เดียว สร้างเว้า
หางเครื่องจักคน หกบ่
ตะกงตะเก่งเด้ซะ
ตะกงกะบักนะ มันเป็นอันนั้นเด้ มืออันกองเขาตะกี้
แม่พญายังมีแต่นางเอก
บ่ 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 บ่มี
คนน้อย ตะกี้คนบักหลายๆ หนึ่ง วงอันนี้เนาะ
แค่นั้นแล้ว
เขาแยกเนาะ เฮาว่า ปกติมีดวงดาวน้อยนำใด
เอา
ไปกับเบงนคร
มันก็ต้องมีตะกงนางเอก
มีพ่อพญาแม่พญา
เออ
อันนี้มีแต่พ่อพญา
ไปนั่งอยู่หน้าเวทีเชียร์กันกับอำมาลา
มีนางเอก บ่ได้มีแม่มีพ่อ
กำลังม่วนๆ หากอยากนอน เดี๋ยวสิลุกบ่ไหวก็เลยพากันมา ปานนั้นก็ยังตี 2 มานะ
เห็นอยู่เจ้าออกมา
มื้อแลงสิพากันไปพิสูจน์แสงอีกบ่นี่
ไปสิไป บ่ไปนำเด้อ
กันหวานน่ะบ่เป็นหยังดอก บ่มีหยังดอก
สู่วงแพงสีเอราวัณบ่ได้พวกนี้ เขามีแพงพญา
บ่ เขามีคนหลาย
เออ เขาหาเครื่องหลาย
จะเอาวงไหน เลือกดี
ๆ วงหน้าตาดีๆ บ่ต้องเอาเสียงดี เอาแต่หน้าตาอย่างเดียว มันมาแต่งหน้าให้เบิ่งแล้วก็พอ
โอ้ นะ เออ หน้าตาดีคือวงเอราวัณ เขาแต่งหน้า
เออ
คนดำแต่ว่าอัน
หน้าตาดีตายยังพอแล้วเบิ่งแนมเบิ่งใกล้ออกลอกอยู่เนาะ คอเขียวลุ่มๆ อยู่
เอาตาดำ
เขาดำมาเด้
พวกนี้มีแต่พวกดำๆ เลย ให้กันรักพวกเฮาอีก
ขี้ร้ายเว้าอีหลีเมื่อคืนนี่นะ
แป้งนะเออ พอเฮาเบิ่งใกล้ๆ แล้วมันมีแต่คนดำๆ
เออ แม่เขาเจ้าบ่ได้หลับได้นอนน่ะเด้ หิว
เออ เขาเจ้าก็
พี่น้องป้องปายก็เว้าเรื่องแสงประหลาดเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ได้เข้ามาน่ะ
ที่สีมรพรชัยไปเห็นเนาะพี่น้อง ก็มาสันนิษฐานกันว่าน่าสิเป็นของเขาเจ้าหั่นแหละที่มาถิ่ม
ได้หลายปีไปมันเป็นหยังบ่จ๊ะ
แต่ว่าคันเป็นปอบแท้ๆ มันบ่อยู่หม่องเก่าดอก มันก็ไปแล้วแหละ
หลายปีไปมันก็ติดไปอยู่แล้ว
เครื่องก็หายบ่เห็นเนาะ
มันก็สลายไป สมมุติว่าว่านหั้นเด้ มันเปื่อยไปแล้วก็มันก็ แต่ว่าพระนี่มันก็สิอยู่หั้นแหละ
มันบ่เปื่อย ก็คันเขาฝังดินนะมันบ่เปื่อยนะ สิป่งได้ถึงยามฤดู
อ้าว เจ้า
ถึงยามฤดูนั่นมันก็ต้องป่งได้พวกหว่าน
พิสูจน์กันต่อไป
ก็ย่างไปเบิ่ง ให้กลางเว็นมันสิเป็นหยัง
ย่างไปเบิ่ง
ไป เพราะว่ากลางคืน
เจิงมาไปเบิ่งหยัง มันขึ้นนะ มันขึ้นมันไม่ย่าง
ปัจจิมาเข้าฝันเจ้แหล่อีกซะ มึงไปให้ลูกมึงมาใกล้กูเฮ็ดหยัง เพราะว่ามาวุ่นวายกูเด้อว่ะ
ตายเลยนะ
อ๋อ
คือข่อยผู้ไปเยี่ยงแค่นั้นนะ มันบ่ก็บ่ค่อยมี
มึงดูจักส่ำได้แล้ว แบบว่ามันสื่อส่งจิตไปหาเจ้แหล่เรียบร้อย
แท้นางบ่ได้เฮ็ดนำเขา
เอ้ย บ่ฮู้จักนำเขา
ฮู้จักนำ
ของลูกนางเป็นคนไป
เพราะว่าค่ำมา เพราะว่านางฝันเห็นแล้วมันมาบอกนางว่ากูนี่เป็นปอบ
<laughs>
ผมยองๆ หัวยิกๆ อ่ะ นางก็เลยว่า คิดว่าลูกนางน่ะมาเล่าสู่ฟัง ผัดลูกบ่ทันได้เล่าซ้ำอันมื้อนั้น
บ่แม่น เพราะว่าข้อยเป็นคนจิตอ่อน
เออ ยังบ่ทันฮู้เรื่องหรอวะ ยังบ่ทันฮู้เรื่อง
คือแบบมันเข้าข้อยแล้วเด้
ว่าจิแหละ มื้อนั้นน่ะยังบ่ทันฮู้เรื่องติฝันน่ะ
บ่แล้ว ข้อยก็นอน เขาก็มาเล่นอยู่
ก็แสดงว่าบ่ธรรมดา ก็น่าสิแม่น
มื้อนั้นก็ 10 โมง เขาเมือก็บ่แม่น 11 มั้ง ไปนอนแล้ว
แต่แม่ลูกอ่อนแล้วก็เห็นเลย ไปผีกระสือ
<laughs> เอามาขึ้นมาหานางอยู่ในหน้าต่างก็ยังว่านะ
ข้อยบ่เคยเห็นนะ ข้อยเคยได้ยามา ข้อยเห็นปีเดียวหั่นแหละ ป๊อ ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เห็นเต็มๆ เลย มันมาแบบใดจะแหละแสงมันนะ แบบลากไส้มานำบ่ คือในหนังนะ
เออ คือในหนังโลดแหละ
เว้าอีหลีนี่
อีหลีหั่นแหละ เบิ่งเอาสภาพนั่นโลดแหละ
โพดโพ
คือแนวนั้นโลด
โอ้ยเนาะ มันน่าเกลียดอะไรเนาะ
เอ้า
น่าขี้เดียด น่าขยะแขยง
มันมาในนี่เด้ เถียงข่อยอยู่ในกกเถียงกกเขียวนี่ ข่อย แต่กี้มันก็หก คือนั้นมันบ่ได้มี
มันมาส่องเห็นได้บัดนี้บ่ฮ้องตายไปบ่
แต่กี้มันมีแต่ป่า
บ่ฮ้องตายไปติ
มันเป็น
เขาก็บ่ปากไดเฮ็ดซะน้อยอยู่ ของให้หมาเห่า หมาน่ะบ่เห่าเด้อ ของพวกนี้
มันสะกดจิตเราไปแล้วนะ
เออ มันบ่เห่า บ่ติง บ่ฮือ บ่อือ
มันกระดักพอมัน
มันกระดักพอมัน
มันก็ยาก
ของพวกนี้มันคือสิบ่เห่า
เลี้ยง
มันมาส่องในหน้าต่างแล้วก็มันก็ไปบ่
มันสิ
โพดโพเนาะ
โอ้ ของพวกนี้อันนี้น่ะมันบ่ได้ย้านไผได้บ่
เออ ก็นั่นแหละจังหวะนั้นเวลาไปเบิ่งแสงนะให้ระวัง
ได้
มาพี่
นี่ยังแบบมาที่เลยอยู่เทิงยังมาตลาดยังบ่ได้เห็นมันเลย
บอกแล้วมันรอดมา
อ่ะ เจ้าบ่เห็น คันคนอื่นเลี้ยวมาก็บ่เห็น แต่มันอยู่ตาราง เจ้าอยู่เทิงบ่เห็นมัน
มันต้อง
สรุปว่ามันสิกะ
คันห่างกันนะเนี่ย โอเค
โอ้ย ไปสิกันเนาะ
ถามว่ากันนางได้บ่ ก็บ่แน่
เนาะ
ถ้าของเฮาเก่งมันก็ได้
แม่น
ถ้าของเฮาบ่แฮงมันก็
แต่ของฮักษาเฮาเก่งก็ได้ คือบ่อยว่า
แม่น
ของเฮาบ่เก่งก็บ่ได้ แต่หมู่ข้อยว่าเลี้ยงลูกน้อยแล้วว่านอนนานั่น หมู่น่ะเลี้ยวมาน่ะอยู่ตารางเถียงน่ะเห็นลูกเจ้าของน่ะไห้ หากเจ้าของน่ะบ่ได้เห็นหยัง หมู่ผู้เลี้ยวมาอยู่ตารางกันเถียงเจ้าของน่ะมอง มองอยู่บ่ได้หนีแต่ตาราง
โอ้
บ่ไหวแล้วแบบนี้
หมู่ผู้เลี้ยวมาทางอื่นประเทศ
เอาก็บ่เห็นนะเจ้าอยู่เถียง
บ่เห็นลูกเจ้าของ
คล้ายๆแบบมันมาเผาคนนี้
อันนี้ว่าแต่มืดปึ๊บแล้ว เด็กน้อยเมื่อวานนี่ว่าแต่มืดพากันลงไปซุ่มจอบแล้วพุ่น ยวนอยู่กลางทุ่ง เพราะว่ามันออกแล้วว่าซั่น เพราะว่าทันทีออก
มืดส่ำหนึ่งแล้วคือพวกหวานมันออกเลย
ว่าแต่มืดปึ๊บแล้วมันออกโลด
เห็นอยู่คืนนี้
อันนี้นะชูไปจอดอยู่แน่นถ่ายแน่นสางนะบอ
บ่รู้เขาไปจอดมันซ้ำไปหาห้องน้ำพี่น้องเมื่อคืนนี่นะ มันก็ดับลง
แสดงว่าอันนั้นนี่
ว่าอันก็ถ้ามันแก่มันก็บ่ได้ย้าน
เออ คันมันแก่มันก็บ่ย้าน มันแล่นตับมาเลยเด้
นั่นแหละ ไผจิตอ่อนอย่าไปใกล้
มีแต่แล่นไปหามันนะ
มันจะมาหา
ว่าซุเพิ่นน่ะมืดลงไปเพิกแล้ว แล้วพอมืดแล้วมันก็ออกโลด
เปิดเพลงก็ปิดไฟ
ไปเฮ็ดอีหยัง
ย่านมันต่ำ เวลามันมาน่ะ เห็นที่มันมาน่ะ บัดที่เจ้าไปเบิ่งก็บ่เห็นมันน่ะ มันเวลามันดับนั่น เออ
คล้ายๆแบบมันดับไฟสิมาหาเฮานั่น
เออ
บ่แม่นมันดับไฟเห็นหยังได้หั่นน่ะ
แม่น
มันปิดไฟมันสิ
เฮาบ่เห็นมันจะมาอยู่
มันสิพุ่งมาหาเฮาหั่นติ
มันสิเห็นเวลามันดับ เฮาสิเห็นมันบ่ บัดเฮาบ่ได้เห็นมันอยู่แล้ว
มันก็ไปเพราะมันได้ มันดับ มันไปได้
ซาลาเปาก็น่ากิน เรื่องผีปอบก็น่าฟัง
ซาลาเปา
อันนี้คือเส้นซาลาเปาไส้กระสือ
เล่ากลางคืนน่ะสยองได้เล่าพวกนี้ ข้อยเย็นได้ ก็บ่เคยเห็นแล้วข้อยเย็น
ได้ยินมื้อทำอิดก็รู้สึก เออ สิย้านๆจักหน่อยอะ
เออ
พอมื้อที่สองที่สามนี่จนซื่อๆอะ เด็กน้อยมันไปเบิ่งหลายเลยจนว่า
มันก็กลายเป็น
แล้วเจ้าว่าแนวใดสาซี เจ้าว่าแม่นเรื่องจริงอยู่นี่
จักแล้ว ข้าน้อยก็บ่ได้ไปเบิ่งนำเขาเนาะ
บ่ ที่ฟังมาสัมผัสยังได้อยู่บ่ แบบมันแม่นของจริงบ่ หรือว่ามันแบบว่า
บ่ฮู้แหละ
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เออ เฮาก็บ่เคยเห็น
ว่าแต่กี้แต่เขาย้าน บัดซุมื้อนี้ว่าแต่ค่ำมาแล้วพากันแล่นลงไปเบิ่งโลด
เด็กน้อยคุมื้อนี้เขาบ่ย้านคือเด็กน้อยแต่กี้
ข้อยน่ะทั้งแล่นทั้งย้าน
ข้อยบ่ได้ไปนะ ข้อยจิตอ่อน แล้วข้อยบ่อยากไปเห็น
อย่าเจ้แหล่ จนได้สิได้เป่าน้ำเป่าในเอากัน
เดี๋ยวมันพูดมาต่ำตึงไปสิ
อ๋อ
มัน
อันนี้ได้
มันไวแล้วของพวกนี้นะ มันไวเลย
ใส่แล้วพวกอันไปตำพวกอันคนจิตอ่อน
เออ แม่น
อีกอย่างมันก็บ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังแต่มันหั้นเด้
แม่น
มันบ่ฮู้ว่าเฮาไปดีหรือไปฮ้ายนะ
บางทีมันหิวอีหลีมันก็มันดมเด้อ
บ่ ย้านมันออกแต่โดนแล้ว แต่เฮาบ่เห็นมัน
เพราะว่าคันแนวนี้นะมันแก่แล้วจะเห็น
บ่ มันยังหนีอยู่นี่นะ นี่บ่เป็นหยังดอก มันยังหนีอยู่
อ๋อ มันปบว่าซั่นซะ
เออ มันยังปบอยู่
มันเปลี่ยนทางไปเด้อ
มันใหญ่ มันทางไปทางอื่นน่ะ เพราะว่ามีคนลงไปเยื้องเด้เมื่อคืน
แม่น มีคน มันสิว่าคนเห็นมันแล้วได้บัดนี้
มันฮู้แล้ว
มันฮู้แล้ว
ฮู้กับ มันเอาโตมันเองไปบ่ได้เด้ มันยังอยู่ในหั้นอยู่
แม่น แท้จริงมันก็อยากปบแต่ไปบ่ได้
อ๋อ
ของเขาสิ
มันปบไปแต่แสงมันนั่นแหละ